อยู่กับไอฟิววะเนี่ย
ตอนนี้บรรยากาศสดๆนะครับ มีท่านกำลังเดินมานะครับ ตอนนี้เป็นบรรยากาศสดๆเลยนะครับ พ่อก็จะเข้าไปในศาลานะครับ นี่เป็นบรรยากาศสดๆนะครับ คนเยอะมากๆนะครับวันนี้ ตอนนี้กำลังเดินตามหลวงพ่อชุมพรนะครับ ที่จะเข้าไปรับศิษยานุศิษย์นะครับ หลวงพ่อชุมพรก็ได้มาถึงที่ศาลาแล้วนะครับ
ของคนหาย
นี่เป็นบรรยากาศที่วัดป่าเลิศธรรมนิมิตนะครับ ขอโทษ เอฟ ซี นะครับ เพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาเข้าข้างในเยอะครับ เข้าไปถ่ายข้างในไม่ได้นะครับ เพราะคนเยอะ ตอนนี้เป็นบรรยากาศสดๆเลยนะครับ ดูบรรยากาศสดๆไปด้วยกันเลยนะครับ ได้เลย ตอนนี้ท่านก็เริ่ม ให้ลูกศิษย์เข้าพบแล้วนะครับ บรรยากาศคนเยอะมากๆเลยนะครับ น่าเป็นเป็นเป็นไอ้ เมียมากว่า ตอนนี้ลูกศิษย์มาเยอะมากๆเลยนะครับ บริเวณภายนอกนะครับ ตอนนี้กำลังรออยู่ครับ รอเข้าพบพระอาจารย์ครับ หรือว่าพระหลวงพ่อชุมพรนะครับ เสร็จแล้วใช่ไหมครับครับ ขอบคุณครับ เสร็จแล้วนะสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เดินเลยครับเดินเลยครับ ถามถามพี่คนนี้ได้ครับนี่เป็นเจ้าหน้าที่ครับต้องออกทางโน้นครับ ครับผมข้างหลังครับ
ได้อย่างเดียวครับ
ตอนนี้เป็นบรรยากาศสดๆนะครับ ที่หลวงพ่อชุมพรนะครับ รับศิษยานุศิษย์นะครับ ตอนนี้ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็ ทยอยออกมานะครับ ผู้ใดคิวต้นๆก็ได้ออกก่อนเนาะโอ้ยเป็นบุญเป็นบุญ เป็นบุญครับเพิ่นได้ออกทางใดล่ะ อ๋อออกทางไหนครับออกออกออกทางนี้ครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยทยอยออกมานะครับ ใครที่ได้คิวต้นๆก็ได้ออกเร็วครับ แต่ก็น่าจะน่าจะมาเช้ามืดอะ เพิ่นแจกบัตรแจกโมง
ตีสี่
ตีสี่เหรอ
ตีสี่
บัตรหมดแล้ว วันนี้วันนี้รับรับกี่คิว พันหนึ่งเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับร่ำรวยร่ำรวยครับสวัสดีครับ ร่ำรวยร่ำรวยครับสวัสดีครับ ตอนนี้ลูกศิษย์ก็เริ่มทยอยออกมาแล้วครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับ
โชว์โชว์บัตรคิวด้วยนะครับโชว์บัตรคิว
ตอนนี้ก็เริ่มให้ผู้ที่ได้บัตรคิวรอบที่สองเริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับ
ครับครับเดินมาฝั่งนี้นะครับ แล้วขอมาฝั่งนี้นะครับ
ตอนนี้เป็นรอบที่สองกำลังเข้ามานะครับ เห็นไหมครับ นี่รอบสองกำลังเข้ามาแล้วนะครับ